นี่ครับคุณผู้ชมเราก็ได้ ทั้ง วิดีโอและก็เสียงเพลงนะครับรวมไปถึงหน้าตาของ การรับสายนะครับ ในส่วนของ Dismiss ก็คือการ สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม NAE THACHAKORN คลิปนี้จะมาแนะนำ วิธีตั้งค่าวิดีโอเป็นเสียงเรียกเข้าบนมือถือ Android อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store แตะที่ช่องค้นหา และพิมพ์ตัวอักษรภาษาอังกฤษ JOLT หลังจากนั้นก็กดค้นหาครับปึ๊บ หลังจากนั้นแตะไปที่แอปตรงนี้ฮะ JOLT Call นะครับปึ๊บ โอเคนะครับ รูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้ ติดตั้งครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ให้กดปุ่ม Home ออกจากหน้าจอนี้ปึ๊บ หลังจากนั้นเลื่อนหาแอป JOLT นะครับ นี่ครับ JOLT เราก็แตะเข้าไปครับปึ๊บ เมื่อมาถึงหน้านี้แตะคำว่า Get Start นะครับ แถบสีฟ้าปึ๊บ ต่อไปแล้วก็แตะคำว่า Next ครับ อนุญาต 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 พอมาถึงหน้านี้นะครับ ก็จะเป็น หน้าการใช้งานโทรศัพท์ของผมล่าสุดนั่นเองนะครับนะฮะอยู่ในโหมดของ Recent คือการใช้งานโทรศัพท์ล่าสุด ลองมาแตะที่ Contact นะครับ ก็คือรายชื่อผู้ติดต่อนั่นเองปึ๊บ ตรงนี้ก็คือรายชื่อนะครับ ผู้ติดต่อในการโทรศัพท์นะครับ ที่ผม เมมเอาไว้ในโทรศัพท์ของผมนั่นเอง ทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชม เอาละคราวนี้เราจะทำการตั้งค่ากันนะครับ ให้คุณผู้ชมใช้นิ้วแตะที่เมนูนะครับ ที่เป็นขีด3ขีดทางด้านซ้ายมือครับ บนสุดเลยซ้ายมือ ปึ๊บ หลังจากนั้นแตะคำว่า Customize Call Screen อยู่ตรงนี้ครับนี่ฮะ Customize Call Screen แตะเข้าไป แล้วมาดูเมนูด้านล่างครับ เรามาเริ่มที่สไตล์นะครับคำว่าสไตล์แตะเข้าไปปึ๊บ นะครับ มันจะเป็นรูปแบบของ ปุ่มการรับสายนั่นเองนะครับคุณ ปุ่มการรับสายหรือว่าปฏิเสธการรับสายนั่นเอง เรามาดูอันแรกนะครับสไตล์ของ Samsung ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ Swipe up แตะเข้าไปจะเป็นการปัดขึ้นเพื่อรับปัดขึ้นเพื่อปฏิเสธนะครับ Google Default ก็คือพื้นฐานของ Google นะครับ ก็จะเป็นการปัดขึ้นเหมือนเช่นกันนะครับ iPhone นะครับและส่วนของ iPhone ก็จะเป็นลักษณะการสไลด์ เพื่อรับสายนะครับ Two Button ก็เป็น 2 ปุ่มนะครับ ASUS ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตอนนี้ผมขอเลือกเป็น iPhone แล้วกันนะครับ แตะที่ iPhone ปุ๊บ ก็จะเป็นการสไลด์เพื่อรับสายนะครับ หลังจากเลือกเสร็จแล้วเราก็ back กลับ ปุ๊บ อันดับต่อไปมาดูในส่วนของ button ก็คือปุ่มนะครับ แตะเข้าไป คือปุ่มในหน้าการ ปุ่มในหน้าจอการรับสายเรียกเข้านั่นเองนะครับคุณผู้ชมตอนนี้มันอยู่ในโหมดของ Compact Default คือมาตรฐานนะครับ ถ้าอยากจะเป็นแบบคลาสสิกก็เลือกแบบคลาสสิกแตะเข้าไปปุ๊บ นี่ครับมันจะเปลี่ยนเป็นแบบคลาสสิก อยากจะได้แบบ default นะครับนะฮะก็เลือกตรงนี้ได้เลย แต่ผมก็เลือกเป็นคลาสสิกนะครับ แตะไป ปุ๊บ โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็ back กลับ ปุ๊บ เอาละต่อไปเป็นลิงโทนนะครับ ในที่นี้ถ้าเกิดว่า คุณผู้ชมนะครับ มีวิดีโอที่มีเสียงอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ ใช้ background ตัวนี้ได้เลยนะครับนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนอ่ะแตะที่ลิงโทน เนี่ยครับ ตรงเนี้ย มันจะเป็น System Ringtone ก็คือลิงโทนจากมือถือของเรา แล้วก็ Custom Ringtone ก็คือ ลิงโทนที่เราเลือกเองนะครับ ตอนนี้มันอยู่ในหมวดของ System Ringtone ก็คือ ในระบบของมือถือของผมนั่นเองลอง test ringtone นะครับ แตะเข้าไป นี่ครับมันจะเป็นเสียงจากในมือถือของผมนั่นเองstop เนื่องจากว่าวิดีโอที่ผมเตรียมเอาไว้นั้น มันไม่มีเสียงของมันเองนะครับ เป็น วิดีโอใบ้นะครับนะฮะผมก็ ไม่ต้องใช้ลิงโทนก่อนนะครับ ผมจะเข้าไปที่ในส่วนของ background ก่อน โอเค เรา back กลับไปก่อนนะครับ เรากลับมาที่หน้าเดิมแล้ว สไตล์เราเลือกไปแล้ว button หรือว่าปุ่มเราเลือกไปแล้ว ต่อไปคำว่าลิงโทนเนี่ยสำหรับใครที่มีวิดีโอใบ้ให้ข้ามมาเป็นที่ background ก่อนนะครับ เราเลือก background เลยปุ๊บ หลังจากนั้นในโหมด Custom Background ให้เลือกคำว่าวิดีโอ ปุ๊บ วิดีโอตรงนี้นะครับ เราต้องเตรียมเอาไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ซึ่งจะต้องเก็บไว้ที่แกลเลอรี่นั่นเองนะครับ ถึงจะใช้ได้ โอเคนะครับพอเราเข้ามาที่ background มันจะมี วิดีโอในส่วนของ เป็นวิดีโอใบ้ในอยู่ในโหมดของแกลเลอรี่นะครับคุณผู้ชมเราก็แตะไปปุ๊บ แตะครั้งครับ ปุ๊บ นะครับ แล้วมาสังเกตตรงนี้ ด้านล่างนะครับ มันจะมีแถบสีขาว ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ แล้วก็จำนวนวินาทีเริ่มแรก จำนวนวินาทีสุดท้าย แล้วก็จำนวนวินาทีทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ว่าอย่างเริ่มต้นเนี่ยเราก็แตะที่แถบสีขาวตรงนี้เนี่ยอยากจะให้เริ่มวิดีโอเริ่มต้นตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมขอเริ่มต้นแต่อันแรกเลยนะครับปุ๊บเช่นกัน แถบสีขาวอันที่อยู่ด้านขวาเนี่ยแตะเข้าไป อยากจะให้วิดีโออยู่ตรงไหน ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับผมขออนุญาตเป็น สัก เท่าไหร่ดีเอา25แล้วกัน25วินะครับ ทั้งหมด25วิแล้วก็พอเลือกเสร็จแล้วเราก็แตะที่ลูกกรรไกรปุ๊บ ก็เรียบร้อยครับ ตอนนี้ background ของผมซึ่งเป็นวิดีโอนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราทำการตั้งค่าวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ back กลับไปที่หน้าเดิมเลยนะครับ หน้าสไตล์ หน้า button หน้า ringtone หน้า background เสร็จเรียบร้อยแล้ว 3 อย่างก็คือสไตล์ button background ต่อไปริงโทนแตะเข้าไปครับปึ๊บ เห็นไหมครับว่าตรงเนี้ยมันจะขึ้น video sound หมายความว่าใช้เสียงจาก วิดีโอ ซึ่งวิดีโอผมมันเป็นวิดีโอใบ้นะครับ มันไม่มีเสียง เพราะฉะนั้นมันจึงใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะเปลี่ยนเสียงริงโทนนะครับ ให้เป็นเสียงของระบบก็แตะที่ System Ringtone นะครับมันจะเป็นเสียง test ringtone ดู นะครับ เสียงเดิม แต่ทีนี้ผมอยากใช้เสียงริงโทนเป็นเสียงของผมเอง ซึ่งผมโหลดมาจากเว็บไซต์หนึ่งนะครับ ผมอยากจะเอามาใส่ใน ริงโทนนี้นะครับ ผมก็แตะที่ custom ringtone ครับปึ๊บ หลังจากนั้นก็ select ครับ ปึ๊บ ก็จะปรากฏรายชื่อเพลงที่ผมได้ทำการดาวน์โหลดไว้นะครับ ผมขอเลือกอันนี้แล้วกัน ผมก็แตะเข้าไปปึ๊บ โอเคนะครับ เอาละ คราวนี้ เช่นกันกับ background นะครับคุณผู้ชม มันจะมีแถบสีขาวทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ เดี๋ยวด้านหลังผมแตะตรงนี้ไปก่อน เลยไปก่อนครับ ให้สุดตรงนี้ก่อน ส่วน background ด้านหน้านะครับไม่ใช่ background ด้านหน้า เส้นสีขาวข้างหน้าเนี่ย เราจะให้เริ่มที่วินาทีที่เท่าไหร่ก็รูดเอานะครับ ผมขอเริ่มที่นาทีที่35แล้วกัน ผมก็ปล่อยแค่นี้ ต่อไปในส่วนของ จะให้มันสิ้นสุดตรงไหนเราก็ลากแถบสีขาวตรงด้านตรงนี้ฮะ ด้านขวามือเนี่ยฮะ นี่ฮะ สมมุติเอาประมาณ1 นาที 45แล้วปล่อยแล้วก็ตัดนะครับ ปึ๊บ ปรากฏว่าเราตัดไม่ได้ เพราะว่ามันกำหนดให้ เสียงเพลงนั้นห้ามเกิน 40 วินาทีนั่นเองนะครับคุณผู้ชม โอเค ในที่นี้ผมขอ ให้มันเหลือแค่ไม่เกิน 40 วินาที เอาเป็น 35 วินาทีก็พอนะครับ ทั้งหมด 35 วินาทีแล้วนะครับ ซึ่งไม่เกิน 40 วินาที นับว่าใช้ได้แล้ว เราก็แตะที่กรรไกรปึ๊บ พอมาเด้งมาหน้านี้นะครับ เราก็มา test ringtone เลยว่าใช่เพลงที่เราตัดเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมปึ๊บ โอเค ใช่ไหมครับ โอเค เรียบร้อย stop ไป ตอนนี้เราก็ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการ save ringtone เลย ปึ๊บ โอเค ตอนนี้การตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วออกจากหน้าจอ คราวนี้เดี๋ยวผมจะโทรเข้าดูนะครับคุณผู้ชม นี่ครับคุณผู้ชมเราก็ได้ ทั้ง วิดีโอและก็เสียงเพลงนะครับรวมไปถึงหน้าตาของการรับสายนะครับ ในส่วนของ dismiss ก็คือการปฏิเสธนะครับ ถ้าสไลด์ไปทางขวาก็คือการรับสายนะครับคุณผู้ชมนะฮะ ก็ตามเนี่ยอ่ะผมจะรับสายเลยนะปึ๊บ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็วางสายไปกึ๊บ เนี่ยครับผมก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือวิธีการตั้งค่าวิดีโอให้เป็นเสียงเรียกเข้าบนมือถือ Android นั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ